พี่ประยูนแตงทรัพย์นะครับ ก็จะโชว์การถอนกอข้าวนะครับ จากการใช้เปียกสลับแห้งนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญเลยครับพี่ประยูนครับ
หนักมาก ไม่ได้ถอนง่ายๆเลยมันแน่นมากเลยครับ
อันนี้ข้าวอายุได้เท่าไหร่ครับ
เข้าอายุได้1 เดือนกับ12 วัน
1 เดือนกับ12 วัน
ครับ
นะครับโอ้โหอุ้มใหญ่มาก ก่อนนี้ก็น่าจะประมาณ60 ลำ
ประมาณนั้น50 ถึง 60
นะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็สังเกตดูใบข้าวนะครับใบข้าวจะชี้ตั้งนะครับ แล้วก็ต้นแข็งอันนี้ก็เป็นการป้องกันโรคแมลงไปในตัวนะครับ หนักไหมครับพี่ก้องครับ
หนักมากครับ